อ่ะขึ้นมา เอ้ยไหนแกะไหนแกะอะไรแกะเห็นแกะเปล่าเอ้ย จระเข้ อ่า ไหนจระเข้เห็นไหม
แมว
อ่า
มาจุก
จุ๊บเลย โอ้ย อ่ะกระโดดกระโดด เจ๊ เอ เออมีความสุขไหมแม่ แม่มีความสุขไหม โอ้โหนี่วิถีไทย อะไรอะตัวการ์ตูน
ใจแม่ใจ
เขาทำอะไรกันน่ะ
จำอะไรจ้าล่ะ
ใช่ขี่ม้าก้านกล้วย อันนี้เขาเล่นอะไร
ที่ไหน
ตัวกันนี้เขาเล่นอะไรกันนะโอ้ยชักเขย่อ
ใจ
ยิงหนังติ๊กมวยไทย โอ้ยอะไรเนี่ย มีควายด้วยควายเห็นควายเปล่า โอ้
ไป ไปอยู่ไหน
ควายด้วยนี่อะไรอ่ะ เพื่อนต่างแดน ญี่ปุ่นเหรอ โอ้ยเห็นม้าไหมม้าม้า ม้าเห็นม้าม้า ม้า
ไป
ม้าปลาลงมา ปลาลงมา
ไปมา
ปลาลงมา
ไปมาไป
โอ้ ยีราฟเห็นยีราฟปะ ยีราฟนี่ยีราฟ เห็นไหมเห็นยีราฟปะนี่ยีราฟยีราฟ โอ้ยมีช้างด้วยมีช้างด้วยเห็นไหม
ยับ
ช้างช้าง
จ้า
สวยอ่ะ
จ้า
ใช่ช้างปะ
เสือเสือเห็นไหม
เห็นไหม
เสือ
โอ้ย